อีตู้สิปลูกหมดทุกต้นเลยติเด้
ฮะ เอามาหลายเนาะ
นะกับมันบ่ติด
เอออยู่
บักเขียเจ้าเด้หั่น
จะมะเขือพอมาจากอัน
ไปสิได้มาจักปี เออแต่มาปลูกรถฝีมือเจ้าสิดกบ่ดก บักเขียจังซื้อดินมาปลูก
ฮะ เออพ่อเอามาจากต้นมะเขือ
มันหลายต้นอยู่บ่นี่
อ๋อแล้วนับอยู่เก้าต้นแล้วนะ
เฮ้ย กระถางก็สิบ่พอให้เจ้าต้นก็ได้
เอามานี่จะสองต้นเนี่ยเขือ ปลูก มันจะปลูกในกระถางของมัน
เออย่างมาเอาบีเอานี่ล่ะ มันอยู่ในอันนั้น ต้นตัวนี้มันก็บ่เจาะมันต้องเจาะ แล้วแต่มันก็โหเลย เอา เอา ชิวมันอยู่คนละผืนกันเอ้าเพราะว่ามันมีดินพร้อมนะสิปลูกง่ายเอ้า นั่นปลูกใส่ต้นสะระแหน่หมู่นั่น ต้นสะระแหน่ก็สิอยู่ใต้ บักเขือ
นั่นล่ะแหน่ได้อยู่
จังว่าเดี๋ยวมันขึ้นโฮมบักสะระแหน่ก็สิเกิด
ถ้าสีฝืนอยู่นั่นมันเหลืออยู่สองสามดอก
บ่เอาบักเขือไปใส่มันไว้ เดี๋ยวมันก็ฟื้นเฮารดน้ำมัน
หนูสิใส่บักเขือสองต้นกระถางง่ายๆ
ใส่หลายๆมันยากกินอาหารกันเลย
ฮะ
ใส่หลายๆมันยากกินอาหารกันเลย นี่เอามาใส่กระถางมันแหน่จักต้น เอาดินใส่นี่
เนี่ยกินอาหารกันสิ ปลูกอันเดียวกับพ่อติสัน
ปลูกลงไปโดนมันใหญ่
ไม่หมองปลูกเนาะ ปลูกอันเดียวเท่านั้น
มันปลูกหมองพักขึ้นสายนี่ เอามาต้นหนึ่งเนี่ย
อยู่สวนกะเพราเด้
มันกระถางลึกๆอันนึง
แต่อยู่นี่มันมีเพลี้ยว่ะ บ่คืออยู่บ้านเฮา
แต่บักม่วงมันบ่เป็นหน่วยสิได้สางอีกคือสิ ลืมตัวไลฟ์สดไว้ ลืมเลย <laughs> โทรศัพท์ก็หัวสักหัวขวมอยู่ ปลูกผักอยู่เด้อจ้าเด้อ ปลูกผักอยู่ เพิ่งจะได้ 39 นาที พากันปลูกผักอยู่เด้อจ้าเด้อ หัวสักหัวขวมอยู่ <laughs> มาปลูกผักค่ะ ปลูกผัก ปลูกผักจ้า เจรัต Channel FC ถังเงิน เพิ่นกดไลค์ให้เนาะค่ะเนาะ ยกอะไร แล้วก็แม่ติ๋มคนร้อยเอ็ด แล้วก็เสือเย็น ลืมมาอ่านคอมเมนต์นะจ๊ะเนาะ ลืมมาอ่านคอมเมนต์